สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ ครูชื่อครูสิริรัชนีกร เวียงวลัย สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ ชั้นของเรานี้ป .สี่ เราจะเรียนการเขียนจดหมายอยู่สองอย่างก็คือ จดหมายถึงเพื่อน และจดหมายถึงบิดามารดา นะคะ บิดามารดาก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ ใครที่มีหนังสือก็เตรียมบอขึ้นมาได้เลย แล้วเปิดไปในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคอยไว้นะคะ ค่ะในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ การเขียนจดหมายถึงเพื่อนและบิดามารดา เป็นการสื่อสารข่าวคราวเรื่องราวต่างๆ หรือเล่าประสบการณ์ต่างๆที่เราได้พบเห็นนะคะ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆ ย่อมมีระเบียบแบบแผนของการใช้ภาษาที่แตกต่างกันตามความเหมาะสม อย่างเช่นการเขียนจดหมายถึงบิดามารดา ต้องใช้ภาษาที่สุภาพเพื่อแสดงความเคารพอย่างนี้เป็นต้น นะคะ และเราก็เขียนจดหมายถึงเพื่อนก็พูดอีกแบบหนึ่งนะมาดูนะคะ เดี๋ยวดูเราดูตัวอย่างดูในตารางก่อนว่าการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายของแต่ละฉบับนะคะอย่างเช่นจดหมายถึง เพื่อนเขียนอย่างไรคำขึ้นต้นคำลงท้าย จดหมายถึงบิดามารดาคำขึ้นต้นเขียนอย่างไรคำลงท้ายเขียนอย่างไรนักเรียนมามองดูตารางนะคะ บุคคลนะคะเราเริ่มตั้งแต่บิดามารดาก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเราแล้วก็คำขึ้นต้นเราก็เขียนว่า กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพถ้าเราเขียนถึงคุณแม่ก็กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพนะคะ ส่วนคำลงท้าย ก็จะตอบว่าด้วยความเคารพอย่างสูงเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูงอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปถึงเพื่อนเราเราก็ใส่ชื่อเพื่อนคำขึ้นต้น สมมุติชื่อว่าปิยวัฒน์เราก็ใส่ชื่อปิยวัฒน์ลงไปเพื่อนรักอย่างเงี้ยเว้นวรรคนิดหนึ่งนะคะ คำลงท้ายก็รักและคิดถึงแล้วก็ข้างล่างก็ตามชื่อเพื่อน ชื่อของเราเองนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายที่เราจะเขียนถึง เพื่อนแล้วก็บิดามารดาใช่ไหมคะเข้าใจใช่ไหมคะต่อไปการใช้คำเรียก หรือสรรพนามในการเขียนจดหมายนะคะ อย่างเช่นในตารางด้านซ้ายมือบุคคลเขียนถึงบิดามารดาพ่อแม่ก่อนเราก็จะเรียกคำสรรพนามใช้แทนบุคคลที่เขียนจดหมายถึงเราเขียนรายละเอียดลงไปแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่หรือเรียกว่าท่านก็ได้นะ คำเรียกหรือสรรพนาม ใช้แทนตัว ตัวเราเองตัวที่เราเขียนจดหมายเราเรียกว่าลูกสมมุติเรา เป็นลูกของพ่อแม่ใช่ไหมคะบิดามารดาก็ลูกหรือผมหรือหนูก็ได้ค่ะ ต่อไป ถ้าเป็นเพื่อนล่ะจดหมายถึงเพื่อนเราก็บอกเพื่อน หรือใช้เรียกเธอหรือคุณไม่ใช่ว่ามึงกูอย่างนี้เป็นต้นคำไม่สุภาพนะคะ ต่อไป เรียกคำใช้สรรพนามแทนตัวเราเองผมฉันหรือดิฉันหรือเราอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะลองมาเขียนจดหมายดูนะคะ ทีนี้การเขียนจดหมายจะมีหน้าซองนะคะเราเขียนจดหมายถึงบิดามารดาสมมุติเราอยู่ต่างจังหวัดเราส่งถึงพ่อแม่แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ติดสแตมป์อากรสแตมป์นะคะไปรษณีย์ นะคะส่งทางไปรษณีย์ดวงตราไปรษณียากรนั่นเองหรือที่เราเรียกว่าสั้นๆสแตมป์ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะนักเรียนดูหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะเป็นตัวอย่างการเขียนหน้าซองจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้ฝากชื่อของเราเองเช่นตัวอย่างเป็นชื่อของเด็กชายสุรพงษ์ นามสกุลวิบูลย์พัฒน์บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับเจ็ด ถนนวิภาวดีรังสิต เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครข้างล่างก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ให้เขียนด้วยเลขอาราบิกแล้วก็ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อให้เครื่องสามารถคัดแยกจดหมายได้อย่างถูกต้องนะคะเราก็จะใส่ตัวเลข หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เป็นรหัสไปรษณีย์ที่เขาอยู่นะคะ ต่อไปด้านขวามือก็จะเป็นดวงตราไปรษณียากรสแตมป์นั่นเองนะคะสองบาทสิบบาทห้าบาทสุดแล้วแต่ นะคะจดหมายใกล้ไกลนะคะต่อไป ชื่อและที่อยู่ผู้รับ ถึงคุณแม่ก็คือคุณเอื้ออารีวิบูลย์พัฒน์ ที่อยู่ก็เจ็ดสิบถนนช้างม้อยตำบลช้างม้อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสก็ห้าหมื่นก็คือห้าศูนย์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 นั่นเองนี่คือตัวอย่างของซองจดหมายที่เขียนถึงบิดามารดานะคะเขียนให้ชัดเจนอย่าลืมรหัสไปรษณีย์แล้วก็ดวง ห้าหมื่นก็คือห้าศูนย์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 นั่นเองนี่คือตัวอย่างของซองจดหมายที่เขียนถึงบิดามารดานะคะเขียนให้ชัดเจนอย่าลืมรหัสไปรษณีย์แล้วก็ดวงตราไปรษณียากร ปิดให้สนิทแล้วก็เขียนเอาจดหมายนั้นใส่ลงไปในซองนั้นแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะนักเรียนเปิดในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เป็นตัวอย่างของการเขียนจดหมายถึงเพื่อน เราจะเล่าเรื่องที่พบเห็นและก็ประทับใจพร้อมเขียนจ่าหน้าซองจดหมายถึงเพื่อนนะคะอ่านดูตัวอย่างนะคะง่ายๆสมมตินักเรียนมี หนังสือ อ่าในพว นะคะเปิดหน้าห้าสิบเราก็จะนับช่องเดี๋ยวครูให้นับก่อนด้านขวาสุดเห็นไหมคะนักเรียนก็นับไปช่องที่ที่ ระบายทึบนะสีน้ำเงินจำได้ไหม เห็นไหมคะที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สี่เหลี่ยมนะ ช่องสี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่เริ่มจุดที่สี่ด้านขวาสุดนั่นเองแล้วก็จะเขียนชื่อที่อยู่นะคะเริ่มเขียนเลยตามตัวอย่างนักเรียนก็เขียนบรรทัดแรก เขียนเลขที่ห้าสิบ ทับสี่ซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด อีกบรรทัดหนึ่งก็เขียนไม่ต้องเว้นบรรทัดก็ได้เขียนตัวครึ่งบรรทัดเขียนว่าแขวงบางด้วน ด้วนนะคะเขตภาษีเจริญ กรุงเทพ ใส่ไปยานน้อยซะนะไม่ต้องเขียนกรุงเทพมหานครยาวไปนะคะแล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์นี่คือชื่อที่อยู่ด้านขวาสุด ต่อไปตรงกลาง ตรงกลางกระดาษที่เราจะเขียนลงไปนะคะนั่นก็คือเราก็นับไปต่อจากที่เราเขียนที่ที่อยู่สี่ใช่ไหมคะต่อไปเริ่มห้าหกแล้วก็เขียนที่หกแล้วก็เขียนตรงกลางนั้นก็เริ่มเขียนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่คือตัวอย่างก่อนนะคะ ต่อไปด้านซ้ายมือสุด นะคะเราก็จะเขียนชื่อของเพื่อนที่เราจะเขียนสมมติชื่อว่าฟ้า เว้นวรรคนิดหนึ่งเพื่อนรักเราก็เขียนลงไปใช่ไหมคะเขียนตามไปเลยนะคะ ใครที่มีหนังสือ เปิดในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบใครไม่มีก็ฟังแล้วเดี๋ยวเราเปิดเรียนแล้วมาครูครูจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าใจไหมลูกค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเขียนคำขึ้นต้นเรียบร้อยแล้วเช่นฟ้าเพื่อนรักใช่ไหมคะ เราก็เขียนเนื้อหาความลงไปเล่าเรื่องต่างๆนะคะ อีกบรรทัดหนึ่งเราก็เขียนย่อหน้าเขียนว่าสวัสดีจ้ะ <coughs> หวานเพิ่งกลับจาก เชียงใหม่เมื่อวานนี้เอง แล้วก็เว้นวรรคจะรีบส่งของฝากพร้อมจดหมายฉบับนี้ไปให้เลย หวานไปดอยอ่างขางมาจ้ะสนุกมาก อากาศดีด้วยนะคะทิวทัศน์สวย ระหว่างทางขึ้นดอยตื่นเต้นมาก เพราะมีทางโค้งที่เรียกว่าโค้งหักศอกหลายแห่ง คนขับรถจะต้องชำนาญ เขาใช้รถสองแถวพาขึ้นไป สองข้างทางจะเห็นหน้าผามีสายหมอกลอยบางๆเห็นภูเขาลูกอื่นอยู่ลิบๆบางลูกก็ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดนี้เป็นภาพที่หวานไม่เคยเห็นเลย อากาศบนดอยเย็นมากก็เขียนย่อหน้าให้ตรงกับคำว่าสวัสดีจ้ะสังเกตนะคะ ก็มีย่อหน้าที่สองอีกแต่เย็นแบบชุ่มชื้นบริสุทธิ์ไม่เหมือนกรุงเทพหรอกจ้ะ คนที่นั่นชอบก่อไฟกันเพื่อไล่ความหนาวแต่หวานไม่ชอบเพราะเหม็นควันไฟ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ลดไปเยอะเลย ต่อไปอีกย่อหน้าที่สามตรงกันนะคะ หวานหวานต้องจบแล้วล่ะเพราะจะไปซื้อของ กับแม่หวานจะเขียนมาเล่าต่อนะจ๊ะ อ่านี่คือเนื้อหาเล่ารายละเอียดของเพื่อนของเราลงไปนะคะ ต่อไปคำลงท้าย รักและคิดถึงอีกบรรทัดหนึ่งก็วางให้ตรงกับวันที่ เห็นไหมคะ สังเกตดูวางให้ตรงกันเลย แล้วก็ข้างล่างก็เขียนชื่อเราหวาน ง่ายเนาะค่ะนักเรียนสังเกตอ่านอีกรอบหนึ่งก็ได้วางตรงไหนคำขึ้นต้นคำลงท้ายในวันที่ที่อยู่นะคะ สังเกตดูให้ดีค่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นซองจดหมายเขียนถึงเพื่อนนะคะ ในจดหมายในตัวจดหมายที่เราเขียนนั้นเขียนชื่อเล่นได้เช่นหวานนะคะ แต่พอจ่าหน้าซองเราควรเขียนชื่อจริงนะคะ เช่น วรนุชภัทรปัญญา นามสกุลภัทรปัญญา ห้าสิบทับสี่ ซอยเพชรเกษม ซอยเขียนย่อได้ซอจุด สี่สิบแปด แขวงบางด้วนนะคะ เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ ก็เขียนบรรทัดบรรทัดมา อย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ห้าหลักนะคะ ห้าตัวนะคะ เขียนลงไป ด้านขวาสุดก็จะเป็นดวงตราไปรษณียากร ก็ใส่สแตมป์นั่นเองติดไป ชื่อและที่อยู่ผู้รับก็อยู่ตรงกลาง ชื่อของเพื่อนก็คือฟ้าใส ชื่อเล่นในนั้นฟ้าใช่ไหมคะ แต่เขียนเต็มฟ้าใส วิเชียรช่วงนะคะ นามสกุล ที่อยู่ก็เขียนข้างล่าง หนึ่งสองศูนย์ หมู่เจ็ด ถนนสมเด็จ ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ ไปไกลนะคะ จากกรุงเทพไปเขียนถึงอีสานนู่นนะคะ รหัสไปรษณีย์ สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รหัสไปรษณีย์นั้นต้องเป็นรหัสของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ต้องถามเพื่อนให้ชัดเจนนะคะ ที่ทำการไปรษณีย์เขานะคะ ตัวแรก หมายเลขสามก็คือแทนภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน หมายเลขสามเห็นไหมคะ หมายเลขสี่ก็แทนจังหวัดก็คืออุบลราชธานีนะคะ ต่อไปแทนท้องถิ่นหรือที่อำเภอหมายเลขศูนย์นะคะ พวกนั้นนะคะ สามหลัก เข้าใจไหมคะ สังเกตดูให้ดีเป็นตัวอย่าง การจ่าหน้าซองถึงเพื่อน ด้านซ้ายมือจะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้ฝากคือตัวเราเอง ด้านขวามือจะเป็นดวงตาไปรษณียากร ตรงกลางก็จะเป็นชื่อของผู้รับของเพื่อนเขียนให้ชัดเจน เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คืออย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ทั้งชื่อผู้ฝากและชื่อของผู้รับ เข้าใจใช่ไหมคะ ศึกษาดูให้ชัดเจนค่ะ ค่ะ เราจะมาทบทวนการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะนักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะค่ะคำขึ้นต้น จดหมายถึงเพื่อนก็คือใส่ชื่อเพื่อนไป แล้วเราก็เขียนว่าสมมติชื่อเพื่อนฟ้าก็บอกฟ้าเพื่อนรัก คำลงท้ายก็รักและคิดถึงใช่ไหมคะ เข้าใจไหมลูก อันนี้คือการเขียนจดหมายถึงเพื่อนและเล่าเรื่องรายละเอียด ก่อนที่เราจะเขียนบรรทัดแรกเราก็ย่อหน้านิดหนึ่งเว้นวรรคเราเรียนการย่อหน้ามาแล้วใช่ไหมคะห่างจากด้านซ้ายมือสักนิดหนึ่งนะ ข้างบนสุดก็จะเป็นชื่อที่อยู่ ตรงกลางก็จะเป็นวันที่ คำลงท้ายก็จะตรงกับวันที่ และอย่าลืมจ่าหน้าซอง อย่าลืมรหัสไปรษณีย์นะคะ มีดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์ที่เราจะต้องส่งทางไปรษณีย์อย่าลืมนะคะ ค่ะ ไว้นักเรียนศึกษาอีกทีนึง ไว้เปิดเรียนมาคุณครูจะทบทวนให้ใหม่นะคะ ถ้ามีเวลานะคะ เข้าใจไหมลูก นักเรียนก็ตั้งใจ ฟังตั้งใจในขอให้เรียนสอบผ่านให้ได้นะคะแนนดีๆในปลายภาคเรียนที่สองนี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันสวัสดีค่ะ